กำลังขึ้น
อ่ามื้อนี้พามาเยี่ยมชมสวนป้าอ้อยเด้อค่ะ อยู่เมืองพลสวนครัวเพิ่นโอ้ยอันนี้เพิ่นปลูก
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งค่ะเนี่ยบัวคำก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะกับตาหน่อไม้ฝรั่งนี่ โอ้ย แต่ว่าเพิ่นตัดยอดมันออกไปแล้ววังหัน
หนอหนอเขาเรียกหนอ
อ่าหน่อไม้ฝรั่งตัดหน่อออกไปแล้วนี่พี่น้อง
หนอไปผัดจ้ะ
ต้นมันสิขนาดนี้ล่ะ
นั่นต้นเล็กเพิ่งจะการ
อืมกำลังกาต้นเล็กต้นน้อยขึ้นนำสุดยอดเลยค่ะ วิถีชีวิตแบบพอเพียงของคุณลุงคุณป้าหลังเกษียณ
นี่คือเมล็ดผักชีเอ้ยหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
เขาก็เอาตรงนี้แหละมามาเพาะพันธุ์มัน แต่ว่าเขาต้องเอาเบ็ดแก่ดิ
อันนี้ก็เมื่อวานในซื้อมาค่ะบัดนี้
เออทีเขาก็เอาลงดินจ้ะ
อืม
เนี่ยเขาเอาเขาลงดินเห็นว่ามันก็ขึ้นเนี่ยเนี่ยนี่จ้ะ
อืม อืมใส่สูตรเพิ่นมีเปลือกไข่มีขี้งัว
เนี่ย ใส่มันทุกอย่างแหละเดี๋ยว
อืม
เขากับปังสิบ่
ยายอ้อยสาธิตให้เบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้วิธีการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
อืม เวลานั้นเดี๋ยวเขาก็พรวนดินขึ้นเป็นสิจะเอาตรงนี้แหละลกตรงนี้ไปปลูก
อืม
แกะไว้แกะไว้เนี่ยใส่กระถางก็ได้ใส่อันนี้ก็ได้ใส่ในบ้านเขาก็ได้
อืมปลูกง่ายๆโดนปานใดค่ะบัดนี้จังสิได้เนี่ยเวลาเขาปลูกแล้วนะ
อืมปลูกง่ายๆ โดนปันไดนี่จะปลูก
ใช้เวลาโดนปานใด
จักเดือนดูสามเดือน
สามเดือนก็ได้เก็บ
นี่
อืม
สามเดือนไหม
เก็บแต่ละครั้งมันอยู่โดนปานใดป้าอ้อยเนี่ย
โอ้
อันนี้มันอยู่ได้โดนปานใดค่ะเขาปลูกแต่ละครั้งแม่น
หน่อไม้ฝรั่ง ที่เขาเก็บไปถ้ากินบ่
นี่มันมันอยู่ได้นานแค่ไหนเนี่ย
โอ้ เนี่ยเขาก็บ่ได้สังเกตเนาะ
แม่นค่ะ บ่
อืมบ่ค่อยได้มานะ
ถ้ามันแก่แล้วเนี่ยมันตายบ่หรือว่าเขาเด็ด
ตายนี่ดิ
อ๋อถ้ามันแก่แล้วมันก็จะตายของมันเอง
พอมันแก่แล้วมันก็จะตาย แล้วต้นใหม่ก็ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยกำลังขึ้นนอตัว
มันก็สิแท่งออกมาใหม่คืออันนั้นนั่นบ่คะคือหน่อไม้ทั่วไปเนี่ย
นี่เหรอ นี่เหรอเออแม่นแม่นนี่ดิกำลังขึ้นเต็มเพียกำลังขึ้น
อืม
กำลังแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเออไป
กินน้ำเพิ่นไหม
กินแน่ อันนี้หอมกระถางนะคะ
มันบ่ม่วนแล้วบ่กิน
สวนครัวของป้าอ้อยเมืองพลนะคะ ปลูกไว้ทุกวิธีการทุกแบบเลยนะคะ น่าชื่นชมมาก ทำสวนประยุกต์นะคะ สวนครัวประยุกต์
ได้นั่งไหมแบบเนี้ย
นานๆทีค่ะนานๆที
นานๆที
พามานั่งซาเล้งพี่น้องเมื่อนี้พาลูกสาวมาสัมผัสบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศซาเล้งทางเมืองพล เอ่อเป็นพาหนะที่เพิ่นนิยมหลายค่ะ มักใช้กันสะดวกสบายไปให้ไปหน้า มองใกล้ๆไกลๆอันมื้อนี้คุณลุงวิชัยเพิ่นกับป้าอ้อยเพิ่นพาทัวร์ทงหน้าเพิ่นค่ะ เจ้าของพื้นที่ค่ะ คุณลุงคุณป้า